สวัสดีครับน้องๆหนูๆที่ไม่ชอบกินผักทุกๆคน และตอนนี้เราอยู่ใน channel NAHNIZCH นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะ และเราอยู่ในโหมด Socks Minigames
ต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันเป็นเกมใหม่นั่นเองนะครับผม และเกมเนี้ยบอกไว้เลยว่ามีถึง 41 มินิเกม เยอะมากๆ เอาง่ายๆเกมเนี้ยทุกคนจะต้องทำแต้มในแต่ละด่านให้เยอะที่สุด โดยแต่ละเกมเนี่ยจะใช้เวลาแข่งเพียงแค่นาทีเดียวนั่นเองนะ หลังจากที่จบ 1 นาทีแล้วนะ เกมเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปอีกด่านหนึ่งเราเนี่ยจะต้องตามให้ทันเลยว่าด่านต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำภารกิจอะไร ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็ฝากให้น้องๆที่ฟันหลออยู่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และถ้ากดแล้วขอให้ฟันขึ้นแล้วไปรับชมกันเลย
อันนี้มันเป็นด่านอะไรอะทุกคนอะไรอะ Picking Monster อ้าวเฮ้ยมันสุ่มว่ะทุกคน เราจะสุ่มได้อะไร เฮ้ยสุ่มได้อันนี้เป็น monster ไอตัวน้อยๆเฮ้ยสวยแล้วเฮ้ยมันเป็นเกมวิ่งไล่จับอ้าวหือเหลือแค่ไม่กี่วิเราต้องหนีให้ไกลที่สุดป่ะหนีซ่อนแบบให้มิดอะทุกคนผมว่าตรงนี้แหละเป็นจุดที่เราจะสามารถ survey ได้โอ้ run and hide โอ้มี monster อยู่หนึ่งตัวนะไอยักษ์สาทศกัณฐ์เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้มันทุบยับเลยว่ะทุกคนแต่ถ้าเกิดมันไม่หันมองนะมันก็จะมองไม่เห็นเราอุ้ย เราตามติดชีวิตหนุ่มทศกัณฐ์น้อยตัวนี้ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย แล้วเพื่อนเรามันไปไหนมาเฮ้ยชิบหายแล้วเราต้องหลบแล้วทุกคนเฮ้ยมันมองเห็นเราอะเอาดีๆ เอาดีๆเอาดีๆมันมองเห็นเราอะดิ มันมองเห็นเราอะดี ชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ยเอาละเอาละยังงงอยู่นะ ไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันบื้อจริงๆเฮ้ยโอเค เฮ้ยเรารอดว่ะ อย่ามาทางนี้ขอร้องละ ขอร้องละให้ไอ้ด่านนี้มันได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจไปกับแมปนี้ เฮ้ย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 มันเห็นวะเห็นละ เห็นวะ อ่ะฮือขอโทษที <laughs> ขอโทษทีเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเราจะกลายเป็นซอมบี้ปะดูท่าเดินดิ เอาดีๆเหลือ10 กว่าวิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันทุบกระจายว่ะทุกคนค่อนข้างตื่นเต้นนะหัวใจแบบเต้นตึกๆอะเล่นในเกมแต่หัวใจมันเต้นแรงบอกไม่ถูกว่า love you จุ๊บจุ๊บเฮ้ยอะไรอะ to inflect คืออะไรอะ next map โอเคถือว่าตะกี้เรายังไม่เป็นซอมบี้นะเฮ้ยอุ้ยแบบนี้ต้องซูมออกเลยเพราะว่าเห็นแท่นปืนตรงนั้นปะมันจะยิงมาใส่เราอาดีเฮ้ยเอาดีๆเรามีเวลา40กว่าวิและเราต้องอยู่บนแท่นสีม่วงให้ได้นานที่สุดเราห้ามโดนเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ย เอ้า โอ้โห มันมีอุปสรรคแบบแผ่นรองกระดานหล่นด้วย อ๋อ เฮ้ย โอ้โห เราไม่ได้อยู่ตรง โอ้โห ไอ้หนาดีมันล่วงกันแบบยับยับมันจะมีแผ่นที่สั้นนะเฮ้ยสวยละหือ เฮ้ย คลิกได้คืออะไรเอ่ย โอ้โหมันโอ้โหไอ้หนานี้มันล่วงแบบทุกวินาทีทุก second เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้านี้ได้ที่2ว่ะทุกคนเฮ้ย next แบบแล้วว่ะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะไอ้วิ่งเก็บเหรียญวิ่งเก็บเหรียญทุกคนเกมนี้คือวิ่งเก็บเหรียญเก็บเหรียญให้ได้เยอะที่สุดโอ้โหแล้วโอมูล่ามันขับยากจัดมันเหมาะกับทางตรงอดีแล้วอันนี้มันแบบ run ไปตาม map ละไอ้หน้านี้มันจะไหวปะวะเก็บเหรียญเราเก็บได้กี่เหรียญแล้วเนี่ยไอ้เหลือ60กว่าวิเราต้องเก็บให้ได้ที่1อุ้ยเหรียญทองอยู่ตรงนั้น โอ้โหมันมีรถ buggy ด้วยดี buggy แบบคันใหญ่เฮ้ยสีเขียวคืออะไร มันมีอุปสรรคอย่างนี้ด้วยอ๋อเอ้ยปล่อยลงเหรียญทองเก็บเหรียญทองขอเหรียญทองเหรียญนี้นะครับไปกันต่อไปกันต่อ อ๋อเหรียญเราเน้นเหรียญทองนะทุกคนเอ๊ะเราไปเก็บยาวๆไปเลย3เหรียญโอ้ได้แค่2เหรียญเอ้ยอุปสรรคอุปสรรค จะโดนมนุษย์ต่างดาวสูบหัว เอ้ยเอ้ยโอ้โหเราเกือบโดนว่ะเฮ้ยอุปสรรคมันเยอะ ไอ้หน้านี้มันยังครองที่1ว่ะทุกคนเห็นหลอดข้างล่างปะเอาดีๆจะครบ100แล้วครบ100แล้ว96 96เฮ้ยมันมีคนไล่มามันมีคนไล่มาอุ้ยโอ้โห โอ้โหด่านนี้ได้ที่1ครับทุกคนเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรค่อนข้างลุ้นกันเลยเราต้องเข้าวงกลมเข้าวงกลมโอ้โหข้างในวงกลมมันจะมีอะไรอะโอ้โหมีวงบีบด้วยว่ะแบบ survival จะจัดอุ้ยฝนกรดฝนกรดตอนนี้เราต้องหลบฝนกรดต่อไปเป็นอะไร วงมันบีบขึ้นเรื่อยๆเราโดนฝนกรดไม่ได้นะ อ้าวอุ้ยอุ้ยอ่ะหือ ตรงนี้เลยโอ้อุปสรรคเยอะจัดตรงนี้มีบอมว่ะมีบอมด้วยเอ้ยอ่ะหือ เฮ้ยไอตัวนั้นคืออะไร โอ้โหมียักษ์ด้วยสวัสดีครับท่านประธานาธิบดีโอ้โหท่านสั่งบอมมาลงตรงนี้ไม่ได้นะท่านค่อนข้างรังแกประชาชนอุ้ยอุ้ยถ้าอย่างนี้เราต้องออกจากวงปะ เอาโดนอะไรวะ อยู่ๆแมปก็เคลื่อน เฮ้ย โอ้โห ไอ้หน้านี้ทำไมมันลอยอยู่คนเดียวแกสั่งนิวเคลียร์มาลงอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยทำไมมันโดนอยู่คนเดียวโอ้ยอุปสรรคเยอะจริงไอ้หน้านี้มันปวดหัวกับมินิเกมทำไมมันเล่นยากจังโอ้แต่ละเกมทุกคนโอ้โหเรากลับมาเกมเดิมว่ะใครจะเป็นผู้โชคดีไอ้หน้านี้ ไอ้นานี่มันเป็นผู้โชคดีมึงโดนมึงไม่หนีกันอีกมึงตายบอกเลยฉันจะกินตับแกฉันจะแพร่เชื้อให้หมดเลยท้าทายอำนาจมืดหรอเดี๋ยวเราได้เจอกันเราได้เจอกันที่ 12 นาฬิกา 12 นาฬิกาทุบไป ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อไอ้ลูกกระจอกตามมาอีก2คนเอ้ย เอ็งตามพี่มา เดี๋ยวพี่จะบอกสูตรว่าถ้าเราจะทำเนี่ยเราจะทำยังไงนี่ทุบให้มันกระจายวิธีนะทำอย่างนี้ไอ้ที่ซ่อนตัวอยู่โผล่หัวออกมาให้หมดไอ้อันนี้เห็นอะไรหรือเปล่านี่แน่ มันโผล่ออกมาเฮ้ยตอนนี้เรามีผู้ติดเชื้อ5คนว่ะเราต้องเอาอีกไอ้นั่นท้าทายอำนาจมืดแล้วเหลืออยู่คนเดียวอ้าวเฮ้ยมันเป็นผีแล้วนี่ว่ะเหลืออีก30กว่าวิทุกคนช่วยทำงานหน่อยได้ปะโอ้โหผู้ติดเชื้อหมดทุกคนไอ้นานี้มันหัวโจกอะดิมันนำทีมชนะทุกคนเอาละเรามาสู่กัน map ต่อไปกันดีกว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไร Reach Finish Line to Win เฮ้ยทำไมไอ้นั่นมันวิ่งเร็วจังมันโปรเหรอโอ้มันจะมีอุปสรรคทำให้เราแบบเล่นยากขึ้นโอ้โห กระโดดด้วยอะดิเฮ้ยใครเข้าช้าที่สุดคนนั้นแพ้แล้วด่านมันเป็นเนินขึ้นไปอย่างนี้โอ้มันจะทำได้วะมีโหลแก้วมีสมุดหนังสือปากกาไม้กวาดเอ้ยช่วยด้วย ทุกคนขอที่หนึ่งเอ้ยจะถึงแล้วอย่าไม่โอ้โหมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วไอเอลลี่นะเอลลี่เกมมันเดินไปค่อนข้างไวนะทุกคนต้องตามให้ทันเฮ้ยอะไรอะ collect egg เราต้องไปขโมยไข่แล้วขโมยได้กี่ใบต่อรอบขโมยได้1ใบต่อรอบโอเคโอเคไปไปไปใบที่สองใบที่สองไอ้หน้านี้ได้2ใบละใบที่สามมันขโมยได้ทีละใบอะดีโอ้โหไข่มันใหญ่อะไข่ไดโนเสาร์ใส่ไข่ทีเล็กเฮ้ยอย่าขโมยกันดิเฮ้ยขอร้องว่า อย่าขโมยได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขโมยด้วยกันได้ปะเฮ้ยมันมีไข่สีทองด้วยไข่สีทองคือไข่เลเหรอแล้วเราไม่มีไข่สีทองไข่สีทองโดนขโมยไม่ไอไข่นั้นมันมีสีทองวะพูดเฮ้ยเราได้ไข่สีทองเอาดีๆโอ้โหไข่สีทองบวก3แต้ม เอามาดี เอามาดีนะนี้ก็ไม่น้อยค่าไข่เฮ้ยไข่สีทองอยู่ตรงนั้น ไข่สีทองอยู่ตรงนั้นเหลือเวลาแค่ โอ้โหไอ้ทางนี้มันได้อันดับ4เลยเหรอทำไมมันเก็บกันเร็วจังวะต่อไป map ต่อไปเฮ้ยอะไรอะ collect ring collect ring คืออะไรอ๋อเก็บแหวนวงแหวนเราต้องเก็บ <laughs> โอ้โหเล่นโคตรยากเล่นโคตรยากด่านนี้ไปดิเราได้1วงบวกอีก1ได้กี่วงอุ้ยอุ้ย มาดิมาดิอันนี้มันไม่เคยยอมใครอยู่แล้วเราต้องเก็บให้ครบทุกวงวงไหนที่ว่าดีวงไหนที่ว่าแพง เก็บให้หมด ไม่ว่าจะซ้ายขวาบนล่างกลาง เหลืออีก20กว่าวิมินิเกมของจริงตอนนี้เราอยู่ในอวกาศ เราใช้ jetpack นะ jetpack สูญญากาศอยากรู้ว่าใครนำโอ้โหมันมีคนนำเราไปไกลเลยว่ะไอ้นั่นน่ะที่มันได้หัวมงกุฎนะทุกคนดูตรงหลอดข้างล่างนะมันเก็บได้เยอะจังอะเราเก็บไม่ได้เลยโอ้มันแข่งกันเก็บปะไอ้หน่านี้ยังไม่บวกสักวงเลยโอ้โหจบไปอีกหนึ่งเกมเกมแม่งมาราธอนจัดบอกเลยต้องตามไม่ทันเราต้องวิ่งด้วยความเร็ว2รอบเรื่องความเร็วไอ้นานี้มันไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้วเก็บ item ด้วยเหมือนมาริโอคาร์ดปะเฮ้ยอย่าเบียดดิขอร้องอย่าเบียด เฮ้ยอย่าเบียดเอ็งคิดว่าเอ็งเจ๋งพออ๋อ เอ็งเจ๋งพออ๋อรู้จักเกม Under Speed Ground อ่ะไอ้หนานี้มันเคยผ่านมาก่อนเฮ้ยโอ้ยมันได้ boost ไปว่าเราอย่า boost ไม่โดน เอาดีๆเหลือเวลาอีกนิดเดียวโอ้ยต๊อปอุ้ย ตอนนี้เรา ขึ้นนำเป็นจ่าฝูง เราต้องเก็บ speed ให้ได้ โอ้โหมันเก็บ speed ได้รัวๆเลยว่ะ มันเก็บ speed ได้แบบทุกอัน มันเก็บทุกเมตรไอ้นานิส มันยังเก็บไม่ได้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้โห มันเก็บได้อีกละ โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้เราแข่งที่หนึ่งที่สองอยู่ใช่ไหมเนี่ย ทำไมอันนี้มันขับเซียนจัง โอ้โห มันเก็บ speed ได้อีกแล้ว แต่ผมเก็บไม่ได้ผมตามตูดมันติดอะฮือ map บัง เฮ้ย เอาดีๆ ผมก็เหยียบโดน speed นะ อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยมาดิ เก็บโดนเหมือนกัน เก็บโดนเหมือนกันแสงทางโค้งรู้จักบอ ไม่เอา แสงทางโค้ง โอ้โห ด่านนี้มันได้ที่สอง โอ้ my god อะไรอ่ะ ฮิตเจนอะไรอ่ะ คืออะไรเอ่ย เอามาดิ จะเอาไหมหรอ รู้จักโฟคิงเปล่าเพิ่งดูมา นี่นะเลือดมันร้อน เข้ามาแล้วมันเซอร์เนี่ยเข้ามาแล้วมันเซอร์นี่โดนฟาดไปนี่นะ เราโดนไปหกเราใส่ไปหกทีอุ้ย มีคูอ่ะกิ้งไปดิอ่ะล่วงไปดิ ไอ้หน้านี้มันเก่งเรื่องต่อยตีรันฟันแทง เพิ่งดูโฟคิงมารู้จักเปล่าไม่ใช่โฟคิงอนุบาลนักเบสบอลเก่าเหรอนี่แดเฮช็อตอย่า <laughs> แต่งตัวเท่เหรอแต่งตัวเท่เหรอเดี๋ยวจะเอาให้ล่วง map ไปเลยอุ้ยมันมีคนตีคู่ไอ้หนานี้ว่ะเอา ขออีกทีนึงขออีกทีนึง มาดิ มาเด้ โอ้โหไอ้นี่อีกแล้วโอ้โฟกิงของเราได้อันดับสอง เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย บอลอยู่ตรงนี้ เราเป็นสีน้ำเงินมีทีมน้ำเงินกับทีมแดงมาดิ เราต้องยิงทีมเราต้องยิงฝั่งไหนวะ เอ๊ะยิงเข้าไปยิงเข้าไป เอาเฮ้ย โอ้ยฝั่งน้ำเงินอยู่ฝั่งนู้นโอ้โหแล้วเราไปไล่ต่อเฮ้ยเข้าไปละ นี่เด้อเอ้าหน้านี้ได้สกอร์หน้านี้มันยิงเข้าไปโดนตอนไหนวะ เอาดีๆผมยังไม่โดนลูกฟุกบองเลย เอ๊ะ รู้จักเปล่าเมสซี่อะเมสซี่ไทยอะโอ้โห 3-1ขอร้องละ เฮ้ยเอาหน่อยดี เอาหน่อยดี ไหลไปแล้วไหลไปแล้วโอ้โหไอ้นานีออนโกขอโทษที แล้วไปยิงโดนตอนไหนก่อนเฮ้ยเราต้อง นี่เดหมาเฮ้ย เอาดีๆไป ไปไปไปเฮ้ยไปแล้ว อะไรอะอะไรอะอะไรอะมาเกมนี้อีกแล้วเราต้องอยู่ให้นานที่สุดอยู่ทนอยู่นานอยู่ต่ออยู่ยาวๆอือหือล่วงไปแล้ว มาดิมาดิอย่าเดินตามรอยกันขอร้องว่าอย่าเดินตามรอยกัน อย่าเดินตามรอยกันดักหน้ามันดักหน้ามันนี่ไม่ให้มันมาไม่ให้มันมา ไม่ให้มันมาเราก็ต้องอยู่ให้นานที่สุด เราต้องอยู่ให้นานที่สุด เห็นป่ะทุกคน มันมี trick เล็กๆเห็นไหมมี trick เล็กๆ ปล่อยให้มันตีกันอยู่ข้างล่างไป เจ็บทุไร เรายังอยู่นะทุกคนเอ้ยเอ้ยโอ้โห อยู่ต่ำสุดก็มาสูงสุดได้อะไรเอา เฮ้ย เอาดีๆเฮ้ยเฮ้ย ลงไปข้างล่างเพื่อยึดพื้นที่ใครจะเป็นผู้ชนะ ใครจะเป็นผู้ชนะไอ้แดงมันลงมาเร็วจังวะไอ้นี่มันจะเอาทุกเกมไม่ได้เฮ้ยอัดคลิปอยู่ไปกันเกมต่อไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ โอยู ลองเอ้ยเก็บเหรอสไลด์วิ่งตามอะไรเก็บเงินเก็บเงิน พุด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 เราต้องไล่ตามไอ้นั่นน่ะที่มันถือถุงเงินหนีเราอะถือถุงเงินให้นานที่สุด เกมนี้คือแบกถุงเงินให้นานที่สุดเอาถุงเงินหล่นมาดิเฮ้ยมันมาเร่งแย่งง่ายจังอะเดี๋ยวเราดักมัน ฝั่งนี้ เองจะไปไหนมึงโดนกู เออเอ๊ะนี่เด้ไปแล้วไอ้นานี่ของจริงของแท้ของแท้แท้หวะ ของแท้แท้หวะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้หวะเออ เฮ้ยไม่เอาดิ นี่เด้ จะมาขัดขาเหรอรู้เปล่าไอ้นานี้มันเคยซ้อมมวยมาก่อนเอ๊ะอะไรอะอะไรอะทำอะไรอะโอ้โห โดนชิงจังหวะสุดท้ายไอ้นานี้ได้ที่สี่อีกแล้วทำอะไรมันก็ไม่ work ทำอะไรมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ map สุดท้ายจะเป็น map อะไรมาผมพร้อมแล้วทุกคนที่จะเผชิญกับสิ่งต่าง step to line to win อ๋อ ยิ่งอะไรอะยิ่งยึดพื้นที่ได้เยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งชนะมีเวลา60วิไปยึดพื้นที่สีน้ำเงินกัน มาดิ มาดิ ไปไหนเดินตามมันเลยดีกว่าเดินตามมันเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดอเดอเดอเดเอ้ยช่วยหน่อยเพื่อนอุ้ยมันมีเก็บ item ด้วยอ๋อ เก็บ item อ่ะ สีแดงนำว่ะทุกคนตอนนี้เรานำเหลือเวลาอีกไม่กี่วิ เหลือเวลาอีกไม่กี่วิทำไมมันแปลงเป็นตัวใหญ่ได้ยังไงเอ้ยโอ้ my god แล้วนำโด่งนำโด่งแล้วเก็บสายไฟอย่างงี้ เอาไปเลยสีแดงแบบยาวๆก็จะจบแล้วเราจะชนะเอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันขึ้นนำดิเพื่อนขยันวิ่งกันหน่อยเอ้ยอย่าให้มันสูสี ไอ้หน้านี้มันทำเต็มที่ โอเคเฮ้ยโอ้ไอ้ฐานนี้วิ่งแทบตายเราก็อยู่สีฟ้าเราชนะนี่หว่าทุกคนเย้ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเกม Socks Minigames บอกเลยว่าใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ลองมาเล่นกันได้นะเกมก็จะเปลี่ยนผ่านด่านนะในทุกๆ 1-2 นาทีก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกนะแล้วก็คนเล่นก็ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนลองไปเล่นกันดูนะครับผมและถ้าน้องๆหนูๆที่ไม่กินผักชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง NAHNIZCH Channel ด้วยนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับเฮ้ยไม่เอาดิเล่นแล้วปิดคลิปแล้วเพื่อน